สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งสู่ช่อง CryptoMan พื้นที่สำหรับนักลงทุนที่ต้องการมองทะลุตลาดคริปโต วันนี้เรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องแรกคือการเปลี่ยนทิศทางของลมเศรษฐกิจมหภาค จากธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ซึ่งเปรียบเสมือนผู้ควบคุมกระแสเงินทุนของโลก แล้วเรื่องราวที่ สอง คือการเดินทางครั้งสำคัญของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง XRP ที่กำลังจะได้รับการยอมรับในระดับสถาบันผ่าน Spot ETF ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกไปไกลกว่าแค่หัวข้อข่าว เราจะวิเคราะห์ว่าทำไมคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคของ Jerome Powell ถึงมีความสำคัญต่อนักลงทุนรายย่อยอย่างไร และเราจะเปิดไทม์ไลน์มหากาพย์ของ XRP ETF ว่าใครทำอะไรบ้าง และทำไมก้าวนี้ถึงอาจเปลี่ยนแปลง Altcoin เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้อมูลวันนี้อาจแน่นและสำคัญอย่างยิ่งครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อน นั่นคือภาพใหญ่ของโลกครับ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เราทุกคนต่างเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยนะครับ ทั้งการอัดฉีดเงินมหาศาลในช่วงโควิด สิบเก้า และปัญหา supply chain จากสงครามในยูเครน เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อนี้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ได้ใช้ยาแรง นั่นคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว จนแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปี การกระทำนี้เปรียบได้กับการที่นักบินดึงคันโยกขึ้นอย่างแรง เพื่อชะลอความเร็วของเครื่องบินที่กำลังร้อนแรงเกินไป แต่ล่าสุดประธาน Fed อย่าง Jerome Powell ได้ส่งสัญญาณที่นักลงทุนทั่วโลกรอคอย เขากล่าวว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราปัจจุบัน ใกล้เคียงกับระดับกลางมากกว่า ร้อย basis points เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว คำว่าระดับกลางหรือ neutral rate คือระดับอัตราดอกเบี้ยในอุดมคติที่เศรษฐกิจจะเติบโตได้อย่างมั่นคง ไม่เกิดภาวะฟองสบู่ และไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย การที่พาเวลบอกว่าเราเข้าใกล้จุดนั้นมากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันคือการบอกเป็นนัยว่า ภารกิจการเหยียบเบรกเศรษฐกิจใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ภารกิจต่อไปคือการพยายามนำเครื่องบินลำนี้ลงจอดอย่างนุ่มนวลหรือที่เรียกว่า soft landing โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจพังครืนลงมา ผลกระทบโดยตรงคืออะไร เมื่อนักลงทุนคาดการณ์ว่า ดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้ว หรืออาจจะเริ่มปรับลดลงในอนาคต พวกเขาก็จะเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น เงินทุนจะเริ่มเคลื่อนย้ายออกจากพันธบัตรที่ปลอดภัย มาสู่ตลาดหุ้น และแน่นอนตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ที่มีความเสี่ยงแต่ก็มีโอกาสเติบโตสูงกว่า นี่คือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยอย่างยิ่ง ต่อข่าวที่เรากำลังจะพูดถึงเป็นลำดับต่อไปครับ จากลมเศรษฐกิจที่เริ่มเปลี่ยนทิศ เราจะซูมเข้ามาที่โลกคริปโต กับข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ นั่นคือ Spot XRP ETF ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นมหากาพย์ที่ยาวนาน แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อผู้พิพากษาอานาลิซาทอเรส ได้มีคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์ ในคดีระหว่าง Ripple และ SEC คำตัดสินระบุว่าการขาย XRP บนกระดานเทรดทั่วไปให้กับนักลงทุนรายย่อย ไม่เข้าข่ายเป็นการเสนอขายหลักทรัพย์ คำตัดสินนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูบานใหญ่ที่เคยปิดตาย และมอบความชัดเจนทางกฎหมายที่สถาบันการเงินต้องการ หลังจากนั้นความสำเร็จอย่างถล่มทลายของ Spot Bitcoin ETF ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ดึงดูดเม็ดเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เข้าสู่ตลาด ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีความต้องการผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่จริง มันได้สร้างพิมพ์เขียวและปูทางไว้สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่นที่จะเดินตามรอย และแล้วกระบวนทัพของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเป็นรูปธรรม Grayscale Investments ผู้บุกเบิกที่เคยต่อสู้กับ SEC จนชนะคดี และสามารถแปลงกองทุน จี บี ที ซี เป็น Spot ETF ได้ ก็ได้ยื่นเอกสาร เอส วัน เพื่อขอจัดตั้ง Grayscale XRP Trust การลงสนามของ Grayscale ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นที่ทรงพลังมาก จากนั้นไม่นานบริษัทจัดการสินทรัพย์ชั้นนำอีก หก แห่ง ได้แก่ Bitwise, WisdomTree, Franklin Templeton, CoinShares, twenty-one Shares และ Canary Capital ได้ทำการยื่นแอบแก้ไข เอส วัน ของตน ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่การยื่นครั้งแรกแล้วเงียบหายไป แต่มันคือการโต้ตอบกับ SEC แสดงให้เห็นว่า SEC กำลังตรวจสอบคำขอเหล่านี้อย่างจริงจัง และบริษัทต่างๆ ก็พร้อมจะปรับแก้รายละเอียด เพื่อให้ผ่านมาตรฐานที่เข้มงวด เราได้เห็นกระบวนการแบบนี้มาแล้วกับทั้ง Bitcoin และ Ethereum ETF การเข้ามาของผู้เล่นอย่าง Franklin Templeton ซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุนระดับตำนานที่มีสินทรัพย์มหาศาล ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไป ตลาดมองว่าการอนุมัติเป็นเรื่องของเวลามากกว่าความเป็นไปได้ แน่นอนว่าเมื่อมีข่าวดีก็ย่อมมีคำถามและความท้าทายตามมาเสมอ เรามาลองมองในมุมที่ลึกขึ้นกันครับสำหรับนโยบายของ Fed แม้สัญญาณจะดูเป็นบวก แต่คำถามคือ เศรษฐกิจโลกเปราะบางแค่ไหน หากเกิดวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่ หรือตัวเลขการจ้างงานออกมาแย่กว่าที่คาด แผนการลงจอดแบบ soft landing จะกลายเป็น hard landing หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงได้หรือไม่ และในสถานการณ์นั้น สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตจะยังคงเป็นที่หลบภัยของเงินทุนได้จริงหรือ และในประเด็นของ XRP ETF คำถามที่น่าคิดตามมีหลายมิติมากครับ หนึ่ง. ปรากฏการณ์ Sell the News จะรุนแรงแค่ไหน นักลงทุนจำนวนมากได้เข้าซื้อ XRP เพื่อเก็งกำไรจากข่าวนี้ไปแล้ว เมื่อวันที่ ETF ได้รับการอนุมัติจริง จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมามากเพียงใด และนักลงทุนรายย่อยจะรับมือกับความผันผวนนั้นได้อย่างไร สอง. ปริศนาของ BlackRock ทำไมผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผู้นำในการยื่น Bitcoin ETF ถึงยังคงนิ่งเงียบในเรื่อง XRP พวกเขามองเห็นความเสี่ยงบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการเข้าสู่ตลาด การไม่เข้าร่วมของ BlackRock อาจเป็นสัญญาณที่ต้องจับตา และ สาม. สมรภูมิตัวต่อไป หาก XRP ETF ได้รับการอนุมัติ มันจะเปิดประตูให้กับ Altcoin ตัวอื่นอย่างแน่นอน คำถามคือ ใครจะเป็นรายต่อไป Solana ที่มีระบบนิเวศขนาดใหญ่ หรือ Cardano ที่เน้นเรื่องความปลอดภัย ปัจจัยอะไรจะเป็นตัวตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นระดับการกระจายศูนย์ ความชัดเจนทางกฎหมาย หรือความต้องการของสถาบัน นี่คือสมรภูมิครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ โดยสรุปแล้วเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง สัญญาณการผ่อนคลายนโยบายการเงินจาก Fed กำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ในขณะเดียวกัน ความพยายามอย่างหนักแน่นของสถาบันการเงิน ก็กำลังผลักดันให้ XRP เข้าใกล้การเป็นสินทรัพย์กระแสหลักไปอีกขั้น ทั้งสองปัจจัยนี้กำลังสร้างแรงส่งมหาศาลที่อาจกำหนดทิศทางตลาดคริปโตไปอีกหลายปี ในมุมมองของคุณ คุณคิดว่าปัจจัยไหนมีความสำคัญมากกว่ากัน ระหว่างภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ กับปัจจัยเฉพาะตัวของ XRP และคุณเตรียมพอร์ตการลงทุนของคุณเพื่อรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอยากอ่านมุมมองของทุกคน หากคุณได้รับประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ และไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแบบนี้อีก ผมขอฝากให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้นี้ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง CryptoMan พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลอัดแน่นจริง ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ